องที่สวนลุม
ค่ะ
ครับ
เป็นหลักเลย
เป็นหลัก
ค่ะ ค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลุงเอี่ยม
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนั้นโอ้ดีใจจังเลย
<laughs>
คุณลุงไม่ไปที่ATV บ้างเหรอตอนนี้
ไปครับเมื่อเขาบอกมาก็ไปผมไปทุกที่ใครบอกผมก็ไปเท่านั้นแหละ
โอ้วันนั้นดีใจจังเลยได้ไปร่วมกับคุณลุง
<laughs> ครับ ครับทุกอย่างเป็นมิตรเป็นมหามิตรทั้งนั้นครับบ้านเมืองของเรา
แล้วคุณลุงจะไปร่วมกับลุงพงษ์ไหมคะเนี่ย
ไปครับเมื่อถึงเวลาก็ไปครับ
ไปด้วยใช่ไหมคะโอ้ค่ะค่ะค่ะดีใจจัง
ทุกหมู่กลุ่มครับผมไปได้ทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ สุดยอดคุณลุงเลยนะวันนั้นหนูสุดยอดสู้ตายเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดี ค่ะดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โทรมาเพื่อกราบคารวะท่านพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณท่านผู้เป็นนักรบที่กล้าหาญ
ขอบพระคุณครับ
กล้าหาญในหัวใจของดิฉันนะคะ
ขอบคุณครับ
จริงๆท่านกล้าหาญมากมากคนที่อยู่ในเครื่องแบบตอนนี้อีกดิฉันกราบด้วยความเคารพเลยนะคะ กราบด้วยความจริงใจขอให้ท่านจงสู้ๆอย่าท้อถอยนะคะ แต่คงเหนื่อยใช่ไหมคะ
ก็พอสมควรครับ
เหนื่อยมากใช่ไหมคะ
ก็ไม่ถึงกับมากครับพอพยุงสังขารได้ครับ
แต่เรียกว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ
เกิดมาไม่ เสียชาติเกิดต้องขอกราบคารวะ
ครับขอบพระคุณครับ
ในความเป็น ผู้กล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะรักแล้วก็คิดถึงแล้วก็เคารพท่านกราบท่านด้วยความไม่เสียดายเลย
ครับ
ค่ะ
นะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะด้วยความเคารพ
ค่ะมีโอกาสก็เรียนเชิญไปที่สวนลุมพินีได้ด้วยนะคะ
ครับทุกแห่งครับไม่จำกัดที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะปกติแล้วเนี่ยช่วง2-3 เดือนที่แล้วก็จะไปหน้ากากขาว
ค่ะ
แล้วก็จะร่วมประชุมกับเสอ้าย เพราะว่าตอนนี้อยู่บางสะพานน้อยจังหวัดประจวบนะคะ
ค่ะ
ก็ไปเจอแก๊สน้ำตาแล้วก็ตอนม็อบเสอ้ายก็เหมือนกัน ค่ะ ช่วงนี้จะไปไม่ได้เลย เพราะว่ารอบข้างเราเนี่ยหมดยาง นะคะ แล้วก็ ต้องวิ่งถนนรถแล้วรถใหญ่ก็จะวิ่งเข้ามาในเขตบางสะพานน้อยอ่ะ
ค่ะ
ทางเพชรเกษมสายริมทะเลอะค่ะ ถนนเสียหายหมดเลย แล้ว ตอนนี้อย่างเมื่อคืนเนี่ยดูการถ่ายทอด การอภิปรายเรื่องไอ้พรบนี่ก็เครียดมากเลยท่านปรีชา
อย่าไปมองอย่าไปดูแล้วครับ
จนนอนไม่ได้จนกระทั่งถึงตี 5เลยค่ะ
ครับอย่าไปอดนอนกับสิ่งเลวร้ายชนิดเลยครับรักษาสุขภาพไว้สู้รัฐบาลดีกว่า
เราคือตอนนี้คือเป็นข้าราชการเกษียณนะคะ
ครับ
อายุ60แล้ว เราไม่เคยอะไรที่จะเลวร้ายเรียกว่าเหี้ยได้ถ้วยเลยขออยากหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่เคยเจอจริงๆอะค่ะ
อย่าไปดูเลยครับความชั่วร้ายเนี่ยเลิกดู
มันเป็น คือ มันไม่ได้อ่ะมันมีความรู้สึก
ต้องเอาพอรู้เขาสู้สุดซอยอยู่แล้วเพราะนั้นเราไปสนใจแล้วล่วงออกมาต่อสู้
ก็ทุกครั้งเลยจะไปเพราะไปตั้งแต่14 ตุลา6 ตุลาเราร่วมมาตลอดน่ะ
ดีแล้วครับดีแล้วดีมาก ดีมาก
ตกครั้งเดียวค่ะระยะทางจากบางสะพานน้อยไปบางสะพานใหญ่อ่ะแค่10 กว่ากิโลเนี่ยเราใช้เวลาเดินทางถึง4 ชั่วโมงอะค่ะ
อืม
ค่ะตรงนี้ก็ตำรวจก็เต็มไป
เข้าใจครับเห็นใจ ครับทำอะไรได้ทำครับไม่จำเป็นต้องไปกรุงเทพหรอกรวมหมู่รวมพวกกันแถวนั้นแหละครับไปเยอะๆเป็นร้อยๆพันๆอยู่แถวนั้นแหละครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะก็นี่นะ
ครับดีที่สุดอย่าทำสิ่งยากทำสิ่งง่าย ครับช่วยกันทำสิ่งง่ายๆครับ
ค่ะเป็นกำลังใจกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ผมไม่เคยให้ใครทำสิ่งยากให้ทำสิ่งง่ายๆครับแล้วชนะ
มีอายุ60แล้วว่าถ้าจะตายตอนนี้มันก็จะสมควรแล้วก็ไม่รู้
ไม่ตายแล้วครับปะโทเราจะต้องอยู่ไล่คนชั่วไปก่อนไม่ตายไม่ได้
ค่ะเป็นกำลังใจกันนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสายต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โทษนะคะขอบอกคุณลุงวิชานะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าฉันอยู่คลองหลวงนะคะ มันแสดงอะไรไม่ได้เลยค่ะ
อย่าไปกลัวมันครับคนชั่วนะ
ยังไงก็บางทีก็น้ำตาไหลนะคะ
ครับ
ยิ่งวันนั้นไปดูคุณลุงที่ทำเนียบที่ส่งข้าวส่งน้ำทางน้ำนะคะดิฉันนั้นแบบแทบจะไปเลยนะคะแต่สุขภาพมันไม่ดีขามันไม่ดีนะคะ
โคลนเยอะเลย ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
กลัวไปแล้วเดี๋ยวเป็นภาระของคนอื่นเขานะคะ
ครับ
คุณลุงสู้นะคะดิฉันอยู่
สู้อยู่แล้วครับ
บ้านดูอะไรคุณลุงทุกวันเลยค่ะที่สวนลุมนะคะดิฉันไม่มีปัญญาจะไปนะคะ
ครับก็รวมหมู่รวมพวกแถวบ้านนะครับออกมาครับเอาทำง่ายๆ
ให้ ค่ะค่ะเนี่ย ที่คลองหลวงนะคะมันเป็นสีอื่นหมดเลยฉันแสดงไม่ได้นะคะ
ไม่ต้องไปกลัวมันครับคุณป้าไอ้พวกนี้คนชั่วคนเลวไม่ต้องไปกลัวมัน
ไปตลาดนะคะจะไปตีกับเขาเนี่ยค่ะมันด่าข้ามหัวข้ามหูฉันหมูฉันแบบ
ครับ คุณป้าเราตบมันสักทีดิ
ไม่ได้หรอกไม่มีเงินเสียค่าปรับมันเดี๋ยวมันลุมมันเยอะกับเรามันลุมเราตายเลย
ไอ้คนชั่วสัตว์เข้าคนดีกลัวคนชั่วบ้านเมืองอยู่ไม่ได้คุณป้า
ไม่กลัวแล้วค่ะแต่เราคนเดียวมันไปตลาดนะคะ
เรารวมพวกคุณป้ารวมหมู่รวมพวกสู้กับมัน
มันไม่ไหวเลยนะคะ
แล้วยิ่งเราคนแก่เนี่ยมันมารังแกคนแก่บอกตำรวจมาจับมัน
ดิฉันก็จะ70อยู่แล้วนะคะ
ดีแล้วยังไม่แก่เกินไปจะสู้กับมันนะคุณป้าครับ
แต่เป็นกำลัง ค่ะแต่เป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะ
ครับอย่าไปกลัวคนชั่วนะ
ให้คุณลุงอยู่ไปอีกนานๆนะคะอย่า
ครับ
เจ็บจะป่วยนะคะ
คุณป้าต้องไม่กลัวคนชั่วถ้าเรากลัวคนชั่วเราก็เป็นคนชั่วไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านี้นะคะวันหลังจะมาให้กำลังใจใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะสายต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
คุณลุงคะ
ครับ
หนูรักคุณลุงมากเลยเห็นคุณลุง
ขอบคุณลูก ครับ
เนี่ยก็เหมือนกับเห็นลุงจำลองอะค่ะ หนูไปตอนนั้นลุงกอดคุณลุงเลยถ่ายรูปหนูรักคุณลุงมากเลยให้กำลังใจคุณลุงนะคะ
ฮะ ครับรวบหมู่
ขอให้ลุงสู้ๆหนูไปด้วยค่ะ
เยี่ยมมากลูกแล้วเจอกัน
ค่ะหนูรักคุณลุงค่ะ
มาได้เลยลูกมาได้เลยรวมหมู่รวมพวกมาครับ
หนูรักคุณลุงมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอให้ลุงสู้ๆนะคะ
สู้จะเราจะสู้รอลูกอยู่ครับครับ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะคุณลุงค่ะ
ครับสู้มาแน่อยู่แล้ว
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลุงปรีชาด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ ดิฉัน ขอบอกว่า ผู้ที่ไม่รู้จะไป ที่ไหนนะคะ
ครับ
ยังไม่รู้จะไปสามเสนหรือจะไปอุรุพงษ์หรือว่า ไม่รู้จะไป
สวนลุม
สวนลุมค่ะก็ขอบอกว่า ถ้าคุณไม่รู้จะไปที่ไหนก็ช่วยออกไปยืน ให้เยอะๆให้สวนลุมอุรุพงษ์และสามเสนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยค่ะและชัยชนะจะเป็นของประชาชนค่ะ
เห็นด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาเป็นความคิดที่ดีนะคะท่านใช่ไปยืนให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลยค่ะสายต่อไปค่ะ
ถูกต้อง เก่งมากเก่งมาก
สายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมัชชาลุงเอี่ยมครับ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อไหร่จะตีกองรบสักทีออกเลยครับ
เขาตีอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้วครับพร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้ว
เขาตีออกมาได้แล้วออกมาได้แล้ว ออกมาเลย
ออกสองวันออกสองวันออกทีครับลุง
ฮะ ดีแล้ว
ปทุมธานี
อ่ะ
ก็ลั่นกองรบสักทีครับมา
ลั่นไปแล้วลั่นไปแล้วเนี่ยเขา
เอา
ผ่านไปแล้วสามไปแล้วไม่ต้องรออะไรแล้ว
แม่งเอาแม่งสุดๆเลยลุง
ครับ
แม่งมันตีผมผมก็ตีแม่งนะไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
มึงเป็นตำรวจของไอ้ทรัพย์สินน่ะมึงไม่จับโจรน่ะมึงกินเงินเดือนภาษีพวกผมอ่ะ
อ่ะ
มันตีผมก็ตีแม่งไม่รู้ไอ้ตำรวจเหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย ใช่ไหม
ฮะ
วันนั้นลุงมาอยู่ในข้างในผมอยู่ข้างนอกผมก็ไม่ยอมอ่ะ
ฮะ
อยู่นั่งแล้วเอาขวดน้ำเกวียงแม่งเลยอย่าแม่งลงมาลุยผมอ่ะผมอยากจะลุยแม่งละ
ฮะรักษาสุขภาพไปดี
ลุง โอ้ยสบายแล้วลุงออกกำลังกายทุกวันนะเตรียมพร้อมอยู่แล้วลุง
ดีแล้วเจอกันเจอกันนะ
เตรียมพร้อมครับสู้นะครับลุงอย่าถอยแม่ง
ครับ ครับ ไม่ถอยไม่ถอย
แม่เมื่อคืนแม่งลั่น
ไม่ถอยอยู่แล้ว
วาระสามออกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตระกูลเหี้ยเนี่ยต้องล้างตระกูลแม่หมด
เรื่องอะไรจะต้องไปยอมคนชั่วเรา
ก็ใช่ดิ
อ่า
สู้แม่งไงไปกูอะไรมันอ่ะ มันเป็นคนธรรมดามึงจะมายึดชาติไทยไงพระมหา
ความเร็วก็ชัดเจนหมดแล้วเพราะนั้นไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้ว
ก็ใช่ครับพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่รุ่นโบราณปัจจุบันตีแผ่นดินไอ้พวกเสื้อแดงเกิดทำมาแดกแม่งทรยศกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พวกนี้ต้อง
ครับ เวลานี้ระบอบทักษิณเป็นภัยคุกคามต่อชาติอย่างยิ่ง
ก็ใช่ครับต้องฆ่าแม่งหมด
ครับ เพราะนั้นน้องๆทหารออกมาจัดการบ้าง
โอ้ยเฮียประยุทธ์ไม่ต้องไปห่วงไม่ไปหวังแม่งไอ้เฮียเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ตาหวานใส่ยิ่งเละ
ค่ะค่ะ
thank you ซีเซ็กไม่ใช่ซีชามนะลุงนะ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะยังโทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันได้อยู่นะคะสายต่อไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ฮัล โหล
ค่ะพูดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะหลานออมสินค่ะติดตามคุณลุงตลอด
สวัสดีครับ ครับ ครับ
สู้ๆค่ะ
ครับ แล้วชวนพวกหมู่ไปกันนะ
ไปค่ะไป
อย่าไปร้อยความชั่วมันทิ่มตามชาติบ้านเมืองเราเป็นภัยคุกคามชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้ว ล้อมรอบคุณลุงอยู่ที่หน้าวิไลพนิชพระนครส่งอาหารกันทางน้ำอะค่ะคุณลุง
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวงวดนี้ตามคุณลุงไปอีกอะค่ะ
เอาออกไปเป็นหมื่นเลย
เชิญที่ให้กำลังใจคุณลุง เอากำลังใจแล้วเอากำลังกายไปด้วยนะคะ
เยี่ยมมากเอาไปหมื่นแล้วลูกเอาออกไปเป็นหมื่นๆเลย
ค่ะค่ะ
ชวนหมู่พวกไป
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สายต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณพัชชา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณลุงเอี่ยม
ครับผม
นี่จากจังหวัดแพร่นะครับ
อ้าวแพร่ว่ามาเลยชวนกันมาเยอะ
ช่วงเมื่อวันศุกร์วันเสาร์นี่ให้ประชาธิปัตย์เขาออกหน้าไปก่อนนะ
ๆ
เดี๋ยววันอาทิตย์นี่ผมจะลงไป
เยี่ยม
ครับ84แล้วจะกลัวทำไมใช่ไหม
ใช่เรากลัวคนชั่วเราก็ชั่วด้วยสิ
อยู่ที่ไหนมันก็ตายใช่ไหมอยู่ที่ไหนมันก็ตาย
<laughs> คนชั่วมันทิ่มตามชาติบ้านเมืองอยู่อ่ะ
แต่ จะตายทั้งทีจะตายทั้งทีขอให้มีศักดิ์มีสีทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเพราะฉะนั้นคนไทยทั้งประเทศนี่ต้องสำนึกว่าแผ่นดินนี้เราไม่ใช่ได้มาด้วยฝีมือเรามาจากฝีมือของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ฮะ ครับ
นะเราต้องรู้จักตอบแทนกตัญญู กตเวทีใช่ไหมคนใดที่ไม่รู้จักบุญคุณของ
ครับ
พ่อหลวงนะคนนั้นไม่มีความเจริญนะผมผ่านมาหลายเวทีแล้วตั้งแต่ไอ้หน้าบชน.นี่นะ แหมมัน เจอตำรวจที่อยากจะตบกะโหลกมันจริงๆแต่ผมไม่กลัวหรอกครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ตำรวจผมไม่สนใจทั้งนั้น ผมประกาศเปิดหน้าที่ธรรมศาสตร์แล้วบอกว่าเปิดหน้าชกกันแล้วแต่ตอนนี้ไปไม่หลบไม่ซ่อนและจะเดินหน้าชนลูกเดียวแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอีก
ขอบคุณครับ
วันจันทร์เจอกันครับไม่สวนลุมก็
ครับขอบคุณครับ
ที่ไหนที่นะ
ค่ะ
ไปได้เลยที่ไหนได้ทั้งนั้น
แล้วก็ ลุงเอี่ยมคงจะจำผมได้มีคนแก่ๆ คนหนึ่งที่เจอที่ไหนก็คงจะเข้าไปกราบเมื่อที่อะไรประตูสามนั่นก็เข้าไปกราบ ให้พรลุงเอี่ยมคงจำผมไม่ได้หรอกคนแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับ
ครับแต่หัวใจมันไม่แก่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
อืม
ครับครับเราต้อง สู้เอาจนชนะไม่ชนะไม่เลิก
ครับ
แต่ไอ้ทักษิณมันบอกว่าแพ้ไม่เป็นไอ้คำว่าแพ้นะมันบอกแล้วว่ามันแพ้แต่คำว่าไม่เป็นตรงข้ามของไม่เป็นคืออะไรตายใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันแพ้แล้วมันก็ตายเท่านั้นแหละครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงปรีชาคุณพัชชาค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณลุงปรีชาก็คำนี้คราวนี้ห้ามถอยเป็นเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องสู้เหมือนสู้เหมือนลุงจำลองนะคะห้ามถอยกลับ
จะถอยหรือไม่ถอยมันอยู่ที่พวกเราเยอะหรือเปล่า
ฮัลโหล ไม่เป็นไรคุณลุงน้อยเราก็ต้องสู้เพราะเดี๋ยวพวกเราเข้ามาช่วย มันไม่กล้าทำอะไรเราคุณลุงหรอกเชื่อสิ
เราอย่าคิดเองไม่ได้ผมนี่ไม่เคยคิดอะไรเองทุกอย่างต้องอยู่ในกำมือเพราะนั้นต้องออกมาเยอะๆออกมาเยอะๆเราไม่ถอยแน่นอน
เหรอ ไม่ใช่ไม่อยาก คราวนี้เยอะแล้วคุณลุงอย่าถอยนะห้ามถอยเด็ดขาดเดี๋ยวพระโพธิรักษ์บอกให้หยุดก็หยุดอีก
ครับ มันอยู่ที่คนของเรามามากหรือเปล่า
ก็เรามามากแล้วค่ะที่อุรุพงษ์ค่ะเพราะว่า
ยังไม่พอ
ฮะ
ยังไม่พอต้องออกมาเต็มแผ่นดิน
เอาก็ที่นู่นอีกอะฮะ ก็ที่สามเสนอีกอะคุณลุง
ยังไม่พอเราต้องออกมาเต็มแผ่นดินแค่นี้ไม่ชนะเขา
เอาก็คุณลุงยังไม่ยกระดับอ่ะแล้วจะไปได้ยังไง
โอ้ยเขายกระดับมาตั้งนานแล้วออกมาเถอะจะไปรอใครยกระดับออกมาจากบ้านได้แล้ว
ค่ะ ก็มาคราวที่แล้วก็ไปช่วยคุณลุงเพราะคุณลุงถอย
ก็มันน้อยไง ก็มันน้อยไงมันสู้เขาไม่ได้มันน้อย
น้อยก็ไม่เป็นไรคุณลุงเพราะเราสู้กันมาแล้วกับลุงจำลองลุงจำลองบอกไม่เป็นไร
ไม่ได้ครับผมไม่คิดเหมือนคนอื่นผมสู้ต้องชนะ
โอเคค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะยังโทรศัพท์เข้ามาได้อยู่นะคะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดได้เลยค่ะ
ค่ะ อยากให้พันธมิตร อยากให้ประชาธิปัตย์ร่วมกันค่ะ ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วตอนนี้ เราสู้มันค่ะ ไม่ใช่ว่าเราถอยกับมัน เราไม่เหมือนพม่าน่ะ มาตีกรุงศรีอยุธยานะเมื่อเรา เสียงแตกแล้วเมื่อไหร่มันจะชนะเขาล่ะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจะลงไปช่วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามัวทะเลาะกันอยู่ทักษิณมันก็หัวเราะสิ
ต้องสามัคคีกันนะคะ ค่ะ สายต่อไปนะคะ สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ ในขณะนี้ค่ะ ที่หมายเลข 029602133-4 นะคะ รวมไปถึงทาง SMS ที่หมายเลข 4890011 พิมพ์ 13 เป็นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4890011 ค่ะ ตอนนี้สายเข้าแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ให้กำลังใจลุงปรีชานะฮะ
ขอบคุณครับ
ต่อสู้ต่อไปอย่าไปถอยเราเป็นนายทหารกล้า ผมคนหนึ่งจะร่วมอุดมการณ์กับท่านครับกราบขอบพระคุณท่านมากครับ
ค่ะ
ครับมาออกมาให้เต็มแผ่นดินนะครับเราชนะแน่
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ยังโทรศัพท์เข้ามาได้อยู่นะคะ สายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพัชชาจาก
ค่ะ
สวัสดีครับ ได้เห็นลุงปรีชามาอีกครั้งครับผม
ครับ
อันดับแรกคือขอเป็นกำลังใจให้ กับลุงปรีชากับที่สวน